วันนี้ผมจะเอารอกเบสไปใส่กับคันน้ำแข็ง มาดูกันนะครับว่ามันจะตีออกหรือเปล่า และวันนี้เราจะได้ปลาไหม ชิกัดสองทีกัดไม่โดนทุกคนเมื่อกี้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  โอเคเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูดีกว่านะ มา อุ้ย อุ้ยดูสิ อุ้ยมันเท่มากเลยอะทุกคน เป็นคันจิ๋วว่ะคันน้ำแข็งว่ะคันน้ำแข็งว่ะทุกคนอย่างสวยเลยอะดูดิ อุ้ยดูอะวัสดุโคตรพรีเมียมอะทุกคนเป็นคันเอ่อเวทสองท่อนนะเนี่ยเชด โคตรแจ่มอ่ะดูดิ
มันดูแบบเท่
โอ้โห เออดูเท่มากเลยอะทุกคนนี่เดี๋ยวผมก็จะใส่กับตัวนี้นะฮะนี่รอกไอรอนแมนจีนว้าวไอรอนจีน
ๆแล้วเข้ากันด้วย
ใช่สีแดง
ดูดิสีมันแบบ
จุด
เฮ้ยมันเท่เข้ากันเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องนะ เนี่ยเนี่ย
รู้ไหมมันเท่ตรงไหน
ไหน
ตรงนี้
เท่นะโอเคเดี๋ยวร้อยไกด์เลยทุกคนอุ้ยเฮ้ยลองดิน่าจะลองดู หลอกตัวนี้เนี่ยไม่ได้ตีนานดูดิ <laughs> โคตรเท่อะ นี่คันเป็นคันสีชมพูนะทุกคนนี่ออกสีชมพูส้มๆนิดนึงโคตรสวยเลยแล้วก็แบบตรงด้ามจับนี่จะเป็นแบบว่าโอ้คือแบบแน่นๆเลย นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัดทองนะทุกคนนี่ อืมส่วนไกด์ตรงนี้นะเป็นแบบ
จับอย่างนั้นเหรอ
ด้ามปืนฮะ
มันจับอย่างนั้น
ใช่จับแบบนี้แหละ โอเค และในวันนี้ทุกคนเราจะไปตกเหยื่อปลอมกันนะฮะไม่รู้ว่าจะแห้วหรือเปล่าเดี๋ยวดูมึ
ฝนเพิ่งตกใหม่เมื่อคืนน่าจะได้อยู่มั้ง
เออ เออรอดูว่ามันจะห้าวหรือเปล่าโอเคเรียบร้อย น่ารักกรุบกริบไปเลยอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปลองตกปลาดูนะครับทุกคนมาดูกันนะว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่าไป เดี๋ยวไปลุยกันเลยเลยกัน เฮ้ยมาน้อย ถึงแล้วหมายเฮ้ยมีน้ำไหม โอ้โห
แต่ว่ามัน
มีน้ำขุ่นอ่ะ โอ้โหต้องลองต้องลองหมายแบบนี้แหละ
หลังตัวเองนั่นน่ะ อุ้ย โห
ไกลอยู่เนาะ
ทำไมปรับแล้วมันไกลขึ้นอ่ะ
เกี่ยวไหมนี่
ไม่รู้ ว่ามันไกลขึ้น
โอ้แต่น้ำขุ่นนะเนี่ย ปลาจะกัดไหมวะเนี่ย
น้ำขุ่นปลามองเห็นไหม
ไม่รู้อ่ะห้าสิบห้าสิบนะ ได้แล้ว โอ้โห แต้มแรก กัดไม่โดน ชิบกัดสองทีกัดไม่โดนทุกคนเมื่อกี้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  ชิบกัดสองทีกัดไม่โดนทุกคนเมื่อกี้ กำลังโม้
น่าจะมอง
มันจะมองเธอไม่มองดาว เฮ้ย มันไม่เอา มันกัดตั้งสามทีเมื่อกี้ อู้แย่ว่ะเดี๋ยวเราลองหนอนยางดูทุกคน นี่หนอนยาง อย่าใต้น้ำดู ลุ้นกันว่าจะคือบ่ ระแวงว่ะโคตรระแวงเลย
เอาไว้ไง
หนอนยาง โอเคสรุปว่าเมื่อกี้นี่เราไปตกเอ่อหมายปลาช่อนนะทุกคนแล้วก็แบบ มันก็กัดนะกัดประมาณสามทีนี่แหละทุกคนผมก็ตื้อตื้อตื้อตั้งหลายไม้นะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้แล้วทุกคนโอ้โหไปตกบ่อยเกินไปแล้วจนแบบมันชินอ่ะเออมันเคี่ยวโอเค ก็ และตอนนี้ก็ลุยป่ามาทุกคนมานั่ง ดูธรรมชาติชิวๆนะนี่หมายหน้าหน้าโดนอันนี้มากเลย หน้าโดนเหยื่อสดอ่ะเออหน้าโดนหน้าดินมากเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจัด
มันก็เห็นเราไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ก็เห็นเราไม่ใช่เหรอ
เห็น
ว่ามันมาจิบไง
เออตัวโคตรใหญ่ก็หมายนี้ก็มีคนมาตกเยอะนะแต่ว่าแห้วก็มี <laughs> วันนั้นบ้านอื่นบ้านไหนไม่รู้มาตกก็น่าจะแห้วเลยนะก็สรุปว่าเจ้าเบ็ดตัวนี้ก็พอใช้ได้นะทุกคนนะ แล้วก็เออผมยังไม่ได้ลองเอาไปตกหน้าดินดูนะทุกคนตกหน้าดินเนี่ยน่าจะเหมาะแล้วก็ดูดิ โอ้ผมชอบคันตรงนี้มากเลยโคตรสวย โอเค น่ะจิบอีกแล้วนะเห็นปะ
Wow!
แต่ว่าหมายนี้เนี่ยมันจะลงยากนิดนึงนะดูดิโอ้โหโคตรชัน ลึกด้วยนะ
มันชันมากเลยนะ
สรุปคลิปนี้ก็ไม่ได้ตัวนะครับโอ้โหแฮวอีกแล้วโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ย see you again next time next time goodbye.